เปิดล็อก ยังไม่มีเพี้ยนเลย มีใครเขาเลย สองนาที สวัสดีครับ วันนี้ไปชม ธรรมชาติครับผม บ้านสวนครับ ขอขอบคุณครับที่เข้ามารับชมครับผม ไปชม ธรรมชาติกลางคืนธรรมชาตินะครับเนาะ ชมพระจันทร์นะครับเนาะ ใน ไร่บ้านสวนนะครับเนาะ ขอบคุณครับผม สวัสดีทั้งห้าท่านนะครับเนาะวันนี้มาชมธรรมชาตินะครับเนาะ เมื่อคืนนี้ว่าจะไล่ พอดีมีแต่ เมฆบังนะครับเนาะ เลยมาขอไล่ขึ้นนี้นะครับ ชมธรรมชาตินะครับ กลางคืน ที่บ้านสวนนะครับ ชมพระจันทร์ครับผม สวัสดีทั้งสิบท่านนะครับเนาะ ชมพระจันทร์ครับผมในไร่ในสวนนะครับเนาะ เอาอีกแล้ว เสียงผุอีกแล้ว เสียงพลุครับผม เขาไล่ช้างป่าครับขับไล่ช้างป่า เสียงเพื่อนบ้าน เข้าสวนเขาครับเนี่ย ช้างป่าเข้าสวนเขา เขาขับไล่เสียงพลุครับผม ธรรมชาติครับในสวน ชมพระจันทร์ แรมหนึ่งค่ำ ครับผม สวัสดีทั้งสี่ท่านนะครับ สวัสดีทั้งเก้าท่านนะครับเนาะ สวัสดีครับผม ขอสวัสดีเข้ามา ชมให้ แรงใจนะครับเนาะ คืนนี้มาชมพระจันทร์นะครับธรรมชาติ ไล่แบบไม่ได้เปิดไฟนะครับเนาะ ชมพระจันทร์แบบธรรมชาติเลยครับผม ที่สวนนะครับเนาะ ครับผมเข้ามาก็ขอขอบคุณหลายๆครับผม เข้ามารับชม สวัสดีทั้งสิบท่านนะครับเนาะ ชมค่ำคืนธรรมชาตินะครับเนาะ ชมพระจันทร์ครับผม ขอบคุณสำหรับหนึ่งไร่นะครับ ขอบคุณอย่างมากครับผม ชมธรรมชาติธรรมชาตินะครับเนาะ เป็นพระจันทร์หนึ่งแรมหนึ่งค่ำนะครับเนาะ เมื่อคืนนี้ สิบห้าค่ำวันเพ็ญ เมฆมากนะครับเนาะเมฆเยอะบังแสง พระจันทร์หมดนะครับเนาะ เลยมาขอไล่วันนี้นะครับเนาะ ขอบคุณทุกท่านครับผม เข้ามาแล้วทักทายได้นะครับเนาะ ชมบรรยากาศค่ำคืน ชมพระจันทร์สวยๆนะครับเนาะ ขอบคุณสองท่านที่ยังเป็นเพื่อนนะครับเนาะ ยังอยู่เป็นเพื่อนนะครับเนาะ สวัสดีทั้งห้าท่านนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ ชมพระจันทร์คืน ธรรมชาตินะครับเนาะ แบบไม่ต้องเปิดไฟนะครับเนาะ นั่นคือพระจันทร์นะครับเนาะแรมหนึ่งค่ำนะครับ ยามค่ำคืน สวัสดีทั้งห้าท่านครับผม เข้ามาแล้วทักทายกันได้นะครับ ชมพระจันทร์คืนพระจันทร์ แรมหนึ่งค่ำครับ ชมพระจันทร์สวยๆนะครับเนาะ ชมธรรมชาติ ในบ้านสวนนะครับเนาะ ตกใจเลย ขออภัยนะครับเนาะ มีเสียงเขา ขับไล่ช้างป่านะครับเนาะ แถวนี้ช้างเยอะครับ ไก่เนาะ สวัสดีสองท่านครับผม ชมพระจันทร์สวยยามค่ำคืนนะครับเนาะ ขอบพระคุณครับที่เข้ามารับชมครับผม ขอบพระคุณทุกไลค์นะครับเนาะทุกกำลังใจนะครับ วันนี้ขอไล่สัก ครึ่งชั่วโมงนะครับเนาะ ชมพระจันทร์ครับผม ชมพระจันทร์สวยๆครับผม ที่บ้านสวนนะครับเนาะ ยามค่ำคืน ไม่รู้ใคร สวัสดีทุกท่านครับผมสวัสดีทั้งสามท่าน ขอบคุณทั้งสองไร่นะครับเนาะขอบคุณทุกท่านเลย นี่คือบรรยากาศบ้านสวนนะครับเนาะ จะได้ยินเสียงอย่างที่ประจำครับผม ยามค่ำคืน ได้ยินทุกมื้อครับทุกคืนครับผม ที่นอนหลับก็นอนสะดุ้งครับผม เป็นจิตประจักษ์ จิตวัตรประจำวันนะครับเนาะค่ำคืน เสียงผู้ดังตลอด ช่วงนี้ครับผมช่วงนี้ ก็ออกมาหากินเยอะครับช่วงนี้ ชาวบ้านต้องไล่กันเองนะครับเนาะ ขอบคุณทั้งสามท่านนะครับเนาะสองไร่นะครับเนาะ ขอบคุณครับขอบคุณ ชมพระจันทร์สวยๆนะครับเนาะธรรมชาติ อะไรนักหนาเนอะนี่ โอ้ตายแล้ว ตกใจกันหมดเลยนี่ สวัสดีทั้งห้าท่านครับผม ชมบรรยากาศ บ้านสวนนะครับเนาะ ยามค่ำคืน ชมพระจันทร์นะครับเนาะพระจันทร์สวยๆ สวัสดีทั้งสิบเอ็ดท่านนะครับเนาะ ขอบพระคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นแรงใจนะครับเนาะ ขอบคุณทุกไลค์ ทุกกำลังใจ อันนี้ก็เสียงเสียงพลุนะครับเนาะ ก็จุดไล่ ทางปลานะครับเนาะ อยู่นี่ทุกคืนแล้วครับผม ช่วงนี้ทุกคืนเลย เป็นแบบนี้แหละ ขอบคุณทั้งสิบเอ็ดท่านครับผมสวัสดีครับ ชมพระจันทร์สวยๆนะครับเนาะยามค่ำคืน ขอบคุณสำหรับสำหรับกดไลค์นะครับเนาะ จุดอะไรนักหนากันเนาะนี่เนาะ ไม่ต้องตกใจนะครับเนาะอยู่นี่เป็นธรรมชาติแล้วครับ อะไร ทางป่ากันเนาะครับเนาะ กับไล่ทางป่ากัน อยู่บ้านสวนนี่อย่างนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณสิบท่านครับ ขอบคุณทั้งสี่ท่านที่อยู่เป็นเพื่อนนะครับเนาะ ขอบคุณสำหรับ กดไลค์นะครับเนาะ เป็นแรงใจให้ ครับผมขอบคุณครับ ชม ชมธรรมชาติครับผม ยามค่ำคืนนะครับเนาะ ชมพระจันทร์นะครับเนาะ แบบธรรมชาติเลยครับผม อะไรกันนักหนามือนี้ <laughs> จุดเป็นอย่างมือนี้กันเนาะ ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับเนาะ ขออภัยด้วยครับผมเพราะว่า อยู่บ้านสวนเนาะครับเนาะจะเสียงอย่างนี้ทุกมือนะครับเนาะ นี่คือการ ขับไล่ ทางป่าเนาะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นออกมาเยอะครับ ช่วงนี้ ช่วงนี้ออกมาเยอะ ต้องมาหากิน ถ้า ไล่แต่สวนนะครับเนาะ ออกจากป่ามาเยอะ ก็ต้องขับไล่กัน ขอบคุณสำหรับทั้งสามท่านนะครับเนาะที่เข้ามา อยู่เป็นเพื่อนให้แรงใจนะครับเนาะ ขอบคุณสำหรับ ไลค์นะครับเนาะสำหรับกดไลค์ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ชมพระจันทร์นะครับเนาะชมพระจันทร์ธรรมชาติ ในป่าในสวนนะครับเนาะในในไร่ในสวนนะครับเนาะ ชมธรรมชาติ อันนี้คือพระจันทร์นะครับเนาะ ขอบคุณทุกห้าท่านนะครับเนาะ แต่ละคืนแต่ละวันเนาะครับเนาะจังซี่ล่ะ ในบ้านสวนจังซี่ล่ะครับอยู่ใกล้เขต แนวป่าเนาะครับเนาะ ขอบคุณครับขอบคุณ อยู่เป็นเพื่อนนะครับเนาะ สองท่านนะครับเนาะ ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านเนาะ ขอบคุณหลายๆนะครับเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับเนาะ ขอบคุณสำหรับไลค์นะครับเนาะสำหรับกดไลค์นะครับ ธรรมชาติล้วนๆเลย <laughs> สุดยอดวันนี้ ขอบคุณครับขอบคุณสองท่านนะครับเนาะที่ยังอยู่เป็นเพื่อนเนาะ ขอบคุณสำหรับไลค์นะครับเนาะสำหรับกดไลค์นะครับเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดี ทุกท่านนะครับเนาะที่เข้ามารับชมนะครับเนาะ อันนี้คือพระจันทร์นะครับเนาะ ยามค่ำคืนนะครับเนาะ จากธรรมชาติเลยครับผม อยู่แบบ มืดนะครับเนาะ ตอนนี้พระจันทร์ก็เริ่มขึ้นสูงเรื่อยแล้วครับเนาะ เริ่มขึ้นสูงแล้วจะพ้นยอดกล้วยแล้วครับเนาะ ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับเนาะ เข้ามารับชมเป็นเพื่อนนะครับเนาะ สวัสดีทั้งห้าท่านครับผม สวัสดีทั้งห้าท่าน เข้ามารับชม ยามค่ำคืนนะครับเนาะดูพระจันทร์เนาะครับเนาะ ดูพระจันทร์สวยๆยามค่ำคืน เสียงพลุก็ดังดีจัง นี่เราจะเลิกจุดกันที่นี่ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับเนาะ ขอบคุณทั้งสี่ท่านนะครับ ที่ยังอยู่เป็นเพื่อนนะครับเนาะ ขอบคุณมากขอบคุณหลายๆครับผม สวัสดีครับสวัสดีท่านเข้ามาใหม่นะครับเนาะเข้ามาชมพระจันทร์นะครับเนาะ อันนี้ ชมแบบ ธรรมชาติในสวนนะครับเนาะ ยามค่ำคืนนะครับเนาะ ขอบคุณครับขอบคุณผม ขอบคุณที่เข้ามาให้แรงใจนะครับเนาะขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับสวัสดีท่านเข้ามาใหม่นะครับเนาะ ทุกท่านเลยครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณครับ ชมพระจันทร์นะครับเนาะ ใน สวนนะครับเนาะในในไร่ในสวนนะครับเนาะธรรมชาติ มันมีแสงไฟนะครับเนาะนี่คือแสงพระจันทร์นะครับเนาะ สวัสดีทั้งห้าท่านครับผม มาชมแสงพระจันทร์เนาะครับเนาะ โอ้ย อะไรกันเนาะวันนี้ จุดทนันมันไวเลย ครับขอบคุณครับผม สำหรับไลน์นี้ก็ จะขอลงแล้วนะครับเนาะ เพราะเสียงพลุ ดังทีเหลือเกิน เพราะว่า ทางป่าเขาออก หนักเนาะครับเนาะช่วงนี้ ครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจทุกครับเนาะ ทุกท่านเลยนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้ก็ขอ ไว้คำนี้ ครับสวัสดีครับ ดังคักเว้ย